มาดูแบบฝึกหัด 11.3 การเปรียบเทียบความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ เติมคำตอบนะคะกำหนดสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะ แทนความยาว 1 หน่วยนะคะ จะเห็นว่าหวีจะยาว 3 หน่วยนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันจะยาว 5 หน่วยนะคะ แล้วก็กระจกจะยาว 3 หน่วยนะคะ แล้วก็กิ๊บติดผมจะยาว 2 หน่วยนะคะ ทีนี้เรามาดูที่คำถามกันนะคะ โจทย์ถามว่ายาวที่สุดนะคะ ก็จะเป็นแปรงสีฟันนะคะ แปรงสีฟันนะคะ ยาวกี่หน่วยนะคะ ซึ่งก็คือ 5 หน่วยนะคะ ต่อไปคำถามที่ 2 นะคะ สั้นที่สุดนะคะ สั้นที่สุดก็จะเป็นกิ๊บติดผมนะคะ กิ๊บติดผมนะคะ ยาว 2 หน่วยนะคะ ต่อไป กิ๊บติดผมสั้นกว่าแปรงสีฟันอยู่กี่หน่วยนะคะ ก็จะได้ 5 ลบ 2 ก็จะได้เท่ากับ 3 หน่วยนะคะ ต่อไปแปรงสีฟันนะคะ ยาวกว่ากิ๊บติดผมอยู่เท่าไหร่ก็ 3 หน่วยเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ โจทย์ถามว่ายาวกว่ากับสั้นกว่านะคะ ซึ่งก็จะมีหลายคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะยกตัวอย่างคำตอบนะคะ เป็นแปรงสีฟันกับหวีนะคะ แปรงสีฟันยาว 5 หน่วย แล้วก็หวียาว 3 หน่วยนะคะ เราก็จะได้แปรงสีฟันนะคะ ยาวกว่าหวีนะคะ เมื่อกี้แปรงสีฟันยาว 5 หน่วยนะคะ แล้วก็หวียาว 3 หน่วยนะคะ เพราะฉะนั้น 5 ลบ 3 ก็จะเท่ากับ 2 หน่วยนะคะ และหวีสั้นกว่าแปรงสีฟันนะคะ ก็ 2 หน่วยเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ เติมคำตอบนะคะกำหนดให้แท่งสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แทนความสูง 1 หน่วยนะคะ แล้วก็มาดูที่ รูปภาพนะคะ เราก็จะได้รูปที่ 1 นี่นะคะ สูง 1 2 3 4 4 หน่วยนะคะ รูปที่ 2 สูง 2 หน่วยนะคะ รูปที่ 3 สูง 5 หน่วยนะคะ แล้วก็รูปที่ 4 สูง 4 หน่วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูที่คำถามกันนะคะ หุ่นยนต์สูงที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปที่ 3 นะคะ สูงเท่ากับ 5 หน่วยนะคะ ต่อไปหุ่นยนต์ที่เตี้ยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นรูปที่ 2 นะคะ สูง 2 หน่วยนะคะ ต่อไป หุ่นยนต์ 3 นะคะ สูงกว่าหุ่นยนต์ 2 นะคะ ก็จะได้ 5 ลบ 2 ก็เท่ากับ 3 หน่วยนะคะ ต่อไปหุ่นยนต์ 4 นะคะ เตี้ยกว่าหุ่นยนต์ 3 นะคะ หุ่นยนต์ 3 คือ 5 นะคะ แล้วก็หุ่นยนต์ 4 คือ 4 หน่วยนะคะ เราก็จะได้หุ่นยนต์ 4 เตี้ยกว่าหุ่นยนต์ 3 ก็คือ 5 ลบ 4 ก็เท่ากับ 1 หน่วยนะคะ ต่อไปหุ่นยนต์ 3 นะคะ สูงกว่าหุ่นยนต์ เราก็จะยกตัวอย่างเป็นหุ่นยนต์ 4 นะคะ ซึ่งหุ่นยนต์ 3 สูง 5 หน่วย แล้วก็หุ่นยนต์ 4 สูง 4 หน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ 1 หน่วยนะคะ ต่อไปหุ่นยนต์ 2 นะคะ เตี้ยกว่า เราก็จะยกตัวอย่างเป็นหุ่นยนต์ 1 นะคะ หุ่นยนต์ 2 สูง 2 หน่วยนะคะ แล้วก็หุ่นยนต์ 1 สูง 4 หน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้หุ่นยนต์ 2 นะคะ เตี้ยกว่าหุ่นยนต์ 1 ก็คือ 4 ลบ 2 ก็จะเท่ากับ 2 หน่วยนะคะ